ยั่วๆก่อน สวัสดีครับพบกับหนุ่มหล่อหน้าตีตาตีกินโชว์นะครับคำคมวันนี้ขอเสนอคำว่า <coughs> เป็นไข้เจ็บคอ เป็นคนรอเจ็บใจครับ มีน้องเขาคอมเมนต์มานะครับผมชอบนะครับอันดูแบบสั้นๆได้ใจความดีนะครับ <coughs> วันนี้เป็น ตำไทยนะครับข้าวเหนียว10 บาทผักสลัดแคบหมูกรอบกรอบ ถ้ากัดแคบหมูหน้าหมันไส้มากเลยเมื่อกี้นะ <coughs> จัดแต่เช้าเลยนะครับตำไทย นี่ ยั่วๆก่อน <coughs> ใครมี คำคมแคปชั่นนะครับหรือว่าใครมีไอเดียนะครับคิดเองได้ยิ่งดี ผมว่าอันนี้เขาคิดเองด้วยแหละนะครับ เพราะผมไม่เคยได้ยินที่ไหนนะครับ ใครมีเด็ดๆก็ส่งมาแชร์กันได้นะครับคอมเมนต์มาเลยนะครับอาจจะพูดช้าหน่อยแต่ก็พูดนะครับ คนไทยกินข้าวเหนียวอะ คือเมื่อคืนไม่ได้กินข้าวนะครับลดน้ำหนัก <coughs> มันไม่ค่อยถนัดนะนี่ต้องอย่างนี้ครับ กินมะเขือเทศ หน้าใส สงสัยผมนี่ต้องกินเป็นไร่แล้ว ใครมีคำคมนะครับแคปชั่นเด็ดๆก็ส่งมา คอมเมนต์มาแชร์กันได้ครับ ผมจะได้ไม่ต้องไปหาจากที่อื่นนะครับจะได้เปิดอ่านคอมเมนต์แล้วก็อันนี้ไปเลยครับ บางทีเปิดอ่านบ่อยๆก็จะได้คุ้นพวกเราไงครับนะ ถ้าเป็นรูปหน้าตรงได้ยิ่งดีเอ้ยไม่ใช่ถ้าเป็นรูปตัวเองยิ่งดีครับ คนที่มาคอมเมนต์บางทีก็รูปการ์ตูนมั่งรูปอะไรมั่ง หนุ่ม อุ้ย วันนี้ไม่เอาไก่ย่างนะครับ ส้มตำข้าวเหนียวล้วนๆ น้ำมะเขือเทศพุ่งอ่ะ ไม่หมดไม่ต้องแปลกใจฮะ มันเยอะ ส้มตำได้2 ถุงอ่ะ ผมเผื่อตอนเที่ยงด้วยไง นี่ แซ่บไหม แซ่บไม่แซ่บก็รู้กินไม่พูดเลย ผม จะเอาปูปลาร้ามาก็กระไรอยู่เนี่ยมันตอนเช้าไง เดี๋ยวท้องไส้จะปั่นป่วนก่อนเอาตำไทยแบบเบาๆก่อน ตำไทยหวานมาก อร่อยมาก ฟังจากเสียงนะ เสียงเคี้ยวนี่สะใจมากเลยนะ ถ้าผมเป็นคนฟังแล้วได้ยินตอน 4-5 ทุ่มเนี้ย ปิดแม่งเลย ปิดโทรศัพท์ไปหาทำอะไรกินนะครับ ไม่หมดว่ะเพื่อนๆ ถั่ว โอเคพอ เดี๋ยวที่เหลือไว้สังหารตอนเที่ยงนะครับ ใครมีคำคมแคปชั่นนะครับเด็ดๆโดนๆคอมเมนต์มาเลยนะครับเดี๋ยวผมจะไล่พูดให้หมดนั่นแหละบางทีอาจจะเป็น EP หนึ่ง 2คำคมคำคมหนึ่ง3อะไรมาเนี่ยก็ว่ากันไปนะครับแต่ก็คอมเมนต์มาแชร์กันได้นะครับใครมีความรู้สึกในใจอะไร นะครับ ที่มันกลั่นกรองออกมาเป็น บทกลอนเป็นคำพูด ที่มันสัมผัสนอกสัมผัสในอะไรแบบนี้ก็คอมเมนต์มาเลยนะครับ เผื่อบางทีใจเราอาจจะตรงกันก็ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับกับหนุ่มหล่อหน้าตี๋ตาตี่กินโชว์วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ